คิดจะเติมเกม คิดถึง NareoGame บริการเติมเกมสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ได้มากกว่าเติมเอง ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับหนึ่งแพ็คคุณจะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการสุ่ม วี ไอ พี ครับผม โดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ สวัสดีครับ ผม L จาก Channel Mister L ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ สองหนึ่งหนึ่ง กันครับ สองหนึ่งหนึ่ง มันคืออะไรมาจากไหนครับผม ด้วยความที่ช่องผมครับ มันเป็นช่องคำนวณเนาะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนครับ request ใน inbox ของผมครับ ให้ดูตัวละครแล้วก็ช่วยปรับสมดุลช่วย balance ตัวละครของเขาให้นะครับ คุยกันไปคุยกันมาก็มีเพื่อนๆหลายๆคนครับพูดออกมาว่าเออ ผมจะทำตัวละครของผมเนี่ย balance พวกค่าตัวคูณอะในลักษณะของ สองหนึ่งหนึ่ง มันจะดีไหม ผมเองก็ไม่ทราบว่าเขาไปทราบมาจากไหนนะครับ สองหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้เพราะผมเองก็ไม่รู้จริงๆครับก็ถามกลับไปครับ ทั้งคนที่เล่นสายคิทั้งคนที่เล่นสายเจาะครับผมคำตอบเนี่ยก็มากมายหลากหลายนะครับ หาที่มาที่ระบุชัดเจนไม่ได้ อันนี้ผมก็ต้องรบกวนเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโออันนี้อยู่นะครับว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆทราบนะครับว่า สองหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้มันมาจากไหนยังไงก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยก็ดีนะครับผม โอเคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาไป balance ตัวละครเราจริงๆเนี่ยมันจะ work หรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไออัตราส่วน สองหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการคำนวณ damage เกม ROX ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่มีความรู้พื้นฐานหรือว่ายังไม่ทราบเลยว่าเกม ROX เนี่ยมันคิด damage ยังไงนะครับผมผมเคยทำคลิปอันนี้ออกไปแล้วครับก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปอันนี้ให้จบก่อนก่อนที่จะมาดูคลิปอันนี้ต่อนะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะทำความเข้าใจคลิปในวันนี้ได้ยากมากเลยนะครับ แล้วก็ผมมองว่าคลิปอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเก่าละถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่าเอออยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปคำนวณ damage อันใหม่ออกมานะครับแบบเป็นเวอร์ชันอัปเดตเงี้ยก็รบกวนกดไลค์วิดีโอนี้ไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าผมเห็นไลค์ของวิดีโอเนี่ยถึงสามร้อยไลค์เมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะดูคลิปใหม่กันนะครับผมผมจะได้ทำเป็นคลิปคำนวณ damage เวอร์ชันใหม่ออกมาให้เพื่อนๆกันครับโอเคครับโดยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยครับผมการ balance สองหนึ่งหนึ่งแน่นอนว่ามันเป็นลักษณะของการ balance ตัวคูณเรามีตัวคูณพลังโจมตีเราก็ต้องมีเป้าหมายที่เราจะไปโจมตีด้วยใช่ไหมครับเป้าหมายที่เราจะไปโจมตีวันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นเจ้านอนแมวน้ำเจ้าซีลนี่เองครับผมก็เป็นมอนที่ drop การ์ดให้ค่า penetration ของสายกายภาพนะครับคิดว่าเพื่อนๆที่เล่นสายกายภาพหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะไปฟาร์มกับมอนตัวนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นสายกายภาพหรือสายเวทก็ตามครับสิ่งที่ผมคำนวณให้ดูในวันนี้เนี่ยมาใช้หลักการเดียวกันเพียงแค่คุณเปลี่ยนของพวกตัวคูณเนี่ยกายภาพชนกายภาพเวทชนกับเวทแค่นั้นเองครับผมอ่ะเอามาหักล้างให้ถูกต้องคิดเหมือนกันเป๊ะนะครับข้อมูลที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูอยู่บนจอตอนนี้เนี่ยได้มาจากเว็บ ROX Base นะครับที่เจ้าของเว็บเนี่ยเขาเป็นคนแกะ Data แกะไฟล์เกมออกมานะครับยังไงก็ยกเครดิตให้เขาด้วยนะครับโดยที่เราจะกำหนด condition อะไรนิดๆหน่อยๆครับผมอันแรกเลยครับก็คือในส่วนของพวกค่าพลังป้องกันของเจ้าตัวซีลเนี่ยในตารางตรงนี้บอกเยอะแยะไปหมดเลยครับแต่ว่าผมไปทำการบวกรวมเลขแล้วก็สรุปมาให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราโจมตี damage กายภาพใส่เขาเนี่ยค่า defense ของเป้าหมายเขาครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ กับค่า P damage reduction อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่เราสมมุติว่าธาตุที่เราจะโจมตีใส่มอนวันนี้ครับ เพราะว่าการ balance วันนี้เราจะพูดถึงธาตุด้วย จะเป็นธาตุที่ไม่มีในส่วนของข้อได้เปรียบเสียเปรียบกับมอนตัวนี้ครับทำ damage เข้าเต็มปกติเนาะ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันกับสาย cri ก่อนเลยครับ โดยที่ผมจะ balance status ในรูปแบบของ สองหนึ่งหนึ่ง โดยที่ให้เปอร์เซ็นต์รวมครับ รวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ การ balance ครับผม สองหนึ่งหนึ่ง cri damage ต่อค่าโบต่อค่าธาตุจะได้ออกมาเป็น สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมกันได้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์พอดี ทีนี้ครับเราไปโจมตี monster เราก็ต้องเอาเปอร์เซ็นต์ตัวคูณกันแล้วครับที่เป็นตัวคูณโจมตีไปหักลบกับค่าตัวคูณพลังป้องกัน ซึ่งตัวคูณพลังป้องกันตรงนี้ที่แสดงผลครับ ก็จะมีแค่ค่า damage reduction เพราะว่ามอนตัวนี้ไม่มีกันธาตุแล้วก็ไม่มีกันในส่วนของ critical damage ด้วยนะครับ ก็เอาไปลบกับ damage bonus ที่เรามี สุดท้ายครับเราจะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น สามร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งการแปลงเปอร์เซ็นต์เป็นตัวคูณครับสำหรับ critical damage ครับผม ให้คุณเอาไปหาร หนึ่งร้อย ตรงๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวคูณ damage ตัวอื่นๆครับ ให้คุณเอาไปหาร หนึ่งร้อย แล้วบวก หนึ่ง ก่อนเสมอครับ ดังนั้นครับผมตัวคูณเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น สาม คูณกับ หนึ่งจุดแปดเก้า คูณกับ สองจุดห้า ตัวคูณรวมของคุณจะเท่ากับ สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดห้า นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่า balance แบบนี้ ทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่าจะให้ผม balance ครับ วิธีของผมผมจะอ้างอิงจากสูตรคำนวณ damage เกม ROX เป็นหลัก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมจะทำแบบไหน ผมจะไม่ใช้สูตร สองหนึ่งหนึ่ง ครับ แต่ผมจะหยิบค่าหนึ่งค่าที่ monster เนี่ยไม่มีค่าตัวคูณพลังป้องกันออกมาเป็นค่าอ้างอิง ซึ่งในเคสเนี่ยผมขอยกตัวอย่างเป็นค่าธาตุก็แล้วกันครับ ผมสมมุติว่าผมมีค่าธาตุเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม cri damage ของผมครับจะมีค่าเท่ากับธาตุบวกกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อที่จะแปลงให้ตัวคูณมันเท่ากัน จะได้มาเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ขณะที่โบนัสของผมครับจะมีค่าเท่ากับค่าธาตุบวกกับค่า reduction ของศัตรูครับ reduction อยู่ที่ หกสิบเอ็ด เนาะบวกกับ สองร้อย ธาตุก็จะได้เป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด ครับเปอร์เซ็นต์รวมตรงนี้มันก็จะเยอะไปนิดนึงอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็ต้องทำการเกลี่ยให้ตรงตามโจทย์กันครับเพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้น ก็คือไม่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ผมเอา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ลบเข้าไปกับทุกตัวคูณครับผม ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเป็น สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของ cri โบและธาตุตามลำดับ ผลรวมอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หย่อนไปนิดนึงครับ จากนั้นครับเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาคิดเป็นตัวคูณครับผม โดยที่หักลบในส่วนของค่าตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายที่เราไปโจมตีด้วย เพื่อนๆสังเกตตัวคูณของผมดีๆครับ เปอร์เซ็นต์ของผมจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก cri หนึ่งร้อยสี่สิบหก โบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ธาตุ หรือถ้าเกิดว่าแปลงเป็นตัวคูณจะเท่ากับ สองจุดสี่หก ทั้งหมดทั้ง สาม อันเลย คูณกันออกมาได้ สิบสี่จุดแปดแปดหกเก้า ครับ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันครับ ว่า balance แบบผมที่วุ่นวายแบบเนี้ยกับ balance แบบ สองหนึ่งหนึ่ง ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร เปอร์เซ็นต์ที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โชว์ในหน้าต่าง status ครับผม ซึ่งเลขของผมครับมันก็จะวุ่นวายเละเทะไปหมดเลย จากนั้นครับผมเรามาแปลงเป็นตัวคูณแล้วก็มาดูตัวคูณรวมกันครับผม เปอร์เซ็นต์ของฝั่งที่ผมคิดเนี่ยได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าพอแปลงเป็นตัวคูณแล้วคูณรวมกันปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าตัวคูณรวมของแบบผมมันได้เยอะกว่าทำ balance แบบ สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ เหตุผลง่ายมากเลยครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเข้าใจเรื่องการทำงานของสูตรคำนวณ damage ROX แล้วก็คือ เวลามีตัวคูณหลายๆตัวมาคูณกันครับ ยิ่งคุณทำให้ตัวคูณเท่ากันได้มากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะยิ่งมากเท่านั้น สิ่งที่ผมทำออกมาคือตัวคูณทุกตัวเท่ากันเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ได้แรงที่สุดแล้วสำหรับเปอร์เซ็นต์ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม งั้นแปลว่า สองหนึ่งหนึ่ง มันอาจจะไม่ใช่สำหรับสาย cri นะสิ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสายเจาะจะเป็นยังไงล่ะ สำหรับสายเจาะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง เคสด้วยกัน ก็คือกรณีที่เพื่อนๆเล่นสายเจาะ แต่ว่าค่าเจาะของเพื่อนๆเนี่ย หากลบ defense ของศัตรูแล้วเนี่ยยังไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่าเจาะแบบไม่มีโบนัส แบบที่สองก็คือเจาะแบบมีโบนัสครับผม คนที่มีค่าเจาะเยอะ ลบ defense ของเป้าหมายแล้วได้ค่าเจาะเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ เรามาพูดถึงกรณีที่ไม่มีโบนัสกันก่อนดีกว่าครับผม เริ่มต้นจากการ balance ไหนลอง balance แบบ สองหนึ่งหนึ่ง ดูสิ โดยที่โจทย์ตรงนี้ครับให้เปอร์เซ็นต์รวมเนี่ยไม่เกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เยอะมากไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะติดโบนัสค่าเจาะขึ้นมานั่นเองเนาะ ใช้หลักการ สองหนึ่งหนึ่ง ครับผม ค่า pen ต่อค่าโบต่อค่าธาตุครับ สองร้อย ต่อ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่งร้อย รวมกันได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี เสร็จแล้วเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับผม ไปคิดในส่วนของเป้าหมายที่เราโจมตีเข้าไปครับ ในเคสนี้ครับผมค่าเจาะเกราะหรือว่าค่า pen ของเราเนี่ยมันจะต้องคิดหักกันกับค่า defense ของเป้าหมายด้วย เอาค่าเจาะของเรามาลบ defense ครับ แล้วเอาค่าโบของเราไปลบ reduction ครับ แต่ว่าค่าธาตุไม่มีอะไรลดครับผม สุดท้ายแล้วเปอร์เซ็นต์ของเราครับจะเหลือสุทธิอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหนึ่งแปด เจาะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โบกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธาตุครับ เราแปลงมาเป็นตัวคูณครับ จะได้ตัวคูณรวมเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งสองศูนย์สอง ทีนี้ครับมาดูในกรณีของผมเองบ้างว่าผมจะ balance แบบไหนสำหรับสูตรของผมเองครับผมจะไม่ใช้ สองหนึ่งหนึ่ง อีกแล้วครับ แต่ว่าผมจะใช้ค่าอ้างอิงหนึ่งตัวที่ monster เนี่ยไม่มีในส่วนของตัวคูณพลังป้องกัน ซึ่งในเคสนี้ก็คือค่าธาตุนั่นเองครับ โดยที่ผมสมมุติว่าผมมีค่าธาตุเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ผมจะหาค่า pen เนี่ยผมจะเอาค่าธาตุของผมครับไปบวกกับค่า defense ของเป้าหมาย แล้วก็ในกรณีที่จะหาค่าโบเนี่ยผมจะเอาธาตุของผมเหมือนกันครับไปบวกกับค่า reduction ของเป้าหมายครับ กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมจะทำเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้าจุดแปดสอง เจาะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โบนัสกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธาตุ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์รวมตรงนี้แน่นอนครับว่ามันเกินโจทย์เราโจทย์เราห้ามเกิน สี่ร้อย อันนี้มันได้ไป ห้าร้อย กว่าเลย ก็ต้องทำการลดทอนมันลงครับ โดยที่ผมจะลดเปอร์เซ็นต์ของผมทุกอันลงอย่างละ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็จะเหลือเจาะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับธาตุที่ เจ็ดสิบสี่ รวมกันได้ที่ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เกือบๆจะ สี่ร้อย ครับ จากนั้นครับเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับไปคิดในรูปแบบของตัวคูณแล้วก็คิดตัวคูณพลังป้องกันของเป้าหมายหักล้างกันครับผม เพื่อนๆดูเลขที่ได้ครับ เจ็ดสิบสี่ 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 ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นตัวคูณเนี่ยก็คงจะพอนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรครับ ตัวคูณของผมจะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ทุกตัว คูณกันออกมาได้ ห้าจุดสองหกศูนย์แปด ตามสูตรของผมครับ ทีนี้ครับมาดูข้อเปรียบเทียบกันครับผม ระหว่าง balance แบบ สองหนึ่งหนึ่ง กับ balance แบบที่ผมทำครับ เปอร์เซ็นต์ในหน้าต่าง status ครับผมสำหรับคนที่ทำ สองหนึ่งหนึ่ง คือ สองร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ขณะที่ของผมครับ ออกมาอะไรก็ไม่รู้เลย ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เจาะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โบกับ เจ็ดสิบสี่ ธาตุครับ เปอร์เซ็นต์รวมตรงนี้ออกมาได้เลขน้อยกว่า แต่ผลลัพธ์ที่คิดออกมาครับผม เวลารวมตัวคูณกันแล้วครับ สูตรแบบอย่างหลังออกมาแรงกว่าแน่นอนครับไม่ต้องอธิบายว่าเพราะอะไรเพราะว่าตัวคูณทุกตัวมันเท่ากันครับมันเลยคูณกันออกมาได้แรงตาม basic การคิดคำนวณ damage ของเกม ROX เลยครับผมอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าค่า pen แบบไม่มีโบนัสไม่ใช่มันยังเหลืออีกกรณีหนึ่งกรณีสุดท้ายก็คือ คนที่ทำค่า pen แบบมีโบนัสครับในเคสนี้ครับผมจะ balance แบบ สอง หนึ่ง หนึ่ง ก่อนเช่นเคยโดยที่ให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยรวมแล้วไม่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ค่า pen ต่อค่าโบต่อค่าธาตุในเคสนี้ก็คือ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมกันได้ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับไปคิดกับเป้าหมายที่เราโจมตีก็คือน้อนแมวน้ำครับผมหักลบค่า defense หักลบค่า reduction ได้ออกมาเป็นเจาะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งแปด โบ แปดสิบเก้า กับธาตุอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้ครับผมค่าเจาะของเราครับมันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะต้องมาคิดโบนัสครับสำหรับโบนัสของค่าเจาะที่มีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ จะคิดได้ยังไง หลักการคิดของมันครับส่วนที่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจะแสดงเอฟเฟกต์สองเท่า เราก็ต้องหาว่ามันเกินขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ก็แค่ง่ายๆครับเอา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลบก็จะได้มาว่ามันเกินขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เกินตรงนี้แสดงผลสองเท่าก็เอาไปคูณสองครับจะได้เท่ากับ หกสิบแปดจุดสามหก จากนั้นเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมอันแรกที่เราลบทิ้งออกไปตอนแรกครับ ค่า pen ที่เราได้ตรงนี้ผมจะเรียกมันว่าเป็น effective pen จริงๆที่เราแสดงผลครับมันจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่า pen ตัวเนี้ยจะไม่ถูกแสดงให้ดูในหน้าต่าง status ต้องคิดเลขเองหลังจากหัก defense ของศัตรูแล้วเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นครับเอาค่า pen effective ที่เราได้ตรงนี้ครับผม ไปเทียบอัตราส่วนกับค่าอื่นครับแล้วก็คิดมาเป็นตัวคูณก็จะได้ตัวคูณอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้พอเอามาคูณรวมกันครับจะได้อยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์สี่สองห้าหนึ่ง นั่นเอง ทีนี้ครับผมลอง balance แบบสูตรของผมเองบ้างครับในกรณีที่ค่า pen แบบมีโบนัสอันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาวนะครับผมยังไงก็ค่อยๆฟังไปแล้วกันนะครับ ผมจะเอาค่าหนึ่งค่าที่ไม่ถูกหักลบจากศัตรูครับผมมาเป็นค่าอ้างอิงเหมือนเดิมแล้วครับโดยที่ผมจะเอาเป็นค่าธาตุครับ ผมจะทำค่า pen มีค่าเท่ากับค่าธาตุของผมครับบวกกับ defense ของเป้าหมายบวกกับค่าคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้มันมาจากไหนจากนั้นครับค่าโบนัสครับผมผมจะทำเท่ากับค่าธาตุบวกกับค่า reduction ของเป้าที่เราจะไปตีครับ ก็แน่นอนว่าเป้าเราเป็นน้องแมวน้ำนะครับผม ผมสมมุติว่าผมมีค่าธาตุ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ pen ผมก็มีค่าเท่ากับ เก้าสิบเก้า บวกกับ defense เป้าหมายที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่เป็นค่าคงที่ขณะที่โบนัสของผมครับจะมีค่าเท่ากับค่าธาตุ เก้าสิบเก้า บวกกับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น reduction ของเป้าครับ ทำให้เปอร์เซ็นต์ที่ผมได้ออกมาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเกลี่ยเลยพอดีออกมาตรงตัวนะครับผมอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจาะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ โบกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุครับรวมกันแล้วเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบแปด หน่วยทีนี้ครับผม เรามาหักลบกับค่าพลังป้องกันที่เป็นตัวคูณของเป้าหมายครับ ลบค่า defense ลบค่า reduction ผมจะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ย ที่จะไปคิด damage อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจาะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโบและธาตุครับ สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีโบนัสครับคิดโบนัสของค่า pen สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง วิธีการคิดก็เหมือนเดิมนะครับ เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปลบหาส่วนเกิน เกินมา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แสดงผล สอง เท่า เอาไปคูณ สอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บวกเข้ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเดิม เท่ากับว่า Effective Pen ของ Penetration ในหน้าต่าง Status ของเราครับผม ที่หลังจากหัก Defense ของศัตรูแล้วเนี่ย มันจะได้ออกมาที่ สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เอา สองร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มาเข้าสู่เทียบอัตราส่วนครับ แปลงเป็นตัวคูณ สองร้อยเก้าสิบแปด จะมีค่าเท่ากับ สามจุดเก้าแปด ขณะที่ เก้าสิบเก้า จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ทั้งคู่ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าค่า หนึ่งจุดเก้าเก้า ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปคูณ สอง มันจะได้ค่าเท่ากับ สามจุดเก้าแปด หรือว่าเป็นอัตราส่วน สอง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นั่นเองครับผม ทีนี้ครับมาคิดตัวคูณรวมครับ ผมก็จะได้ตัวคูณรวมออกมาเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่ง วิธีการคิดของผมตลอดทั้งคลิปมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถึงในส่วนของค่า pen ที่มีโบนัสเนี่ย ผมทำค่าตัวคูณทุกตัวเท่ากันหมดใช่ไหมครับ แต่สำหรับค่า pen ทำไมผมทำสองหนึ่งหนึ่งล่ะ เหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าในกรณีที่คุณทำค่า pen จะได้โบนัสเข้าไปแล้วเนี่ยครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่า pen ครับ มันจะมีค่าเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าอื่น เพราะมันแสดงผล สอง เท่าตามโบนัสของมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับผม การที่เราจะรีด damage ออกมาให้ได้มากที่สุดด้วยความที่ค่า pen น่ะมันแสดงผลที่เหมือนค่าอื่นแล้วครับ อัตราส่วนที่ดีที่สุดของมันก็คือ สองหนึ่งหนึ่ง ที่เพื่อนๆได้ยินกันมานี่เองครับผม แต่ว่าไอ้ สองหนึ่งหนึ่ง นี่นะครับ มันไม่ใช่ สองหนึ่งหนึ่ง จากการเปิดดูหน้าต่าง status ครับ แต่ว่ามันจะเป็นค่า สองหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นค่า end product สุดท้ายแล้วหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกเป้าหมายเรียบร้อย หักลบค่าพลังตัวคูณป้องกันเป้าหมาย เสร็จแล้วก็คิดในส่วนของค่าโบนัส penetration ของเราเข้าไปด้วย อัตราส่วนสุดท้ายตรงนี้ครับ มันถึงจะเป็น สองหนึ่งหนึ่ง ที่เที่ยงตรงครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไปดูในหน้าต่าง status ว่าเออฉันจะเอาเท่านั้นเท่านี้ มันจะคล้ายกับการคำนวณที่ผมทำให้เพื่อนๆดูก่อนหน้านี้แหละครับ สุดท้ายแล้วผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ตรงครับผม โอเคครับทีเนี้ยเรามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันครับ ระหว่าง สองหนึ่งหนึ่ง แบบทำในหน้าต่าง status กับ สองหนึ่งหนึ่ง ตอนจบแบบที่ผมทำให้เพื่อนๆดู เป็นยังไงครับ สองหนึ่งหนึ่ง ในหน้าต่าง status ก็ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ส่วนของผมเนี่ยในหน้าต่าง status เป็นอะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดเลย สามร้อยสามสิบเก้าจุดแปด หนึ่งร้อยหกสิบ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลรวมเปอร์เซ็นต์ออกมาก็น้อยกว่า แต่หลังจากหักลบนู่นนี่นั่นของเป้าหมายไปแล้วครับ ตัวคูณที่ได้ออกมาครับผมสำหรับสูตร สองหนึ่งหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยได้ สิบห้าจุดศูนย์สี่ ขณะที่สูตรของผมครับ ผมทำให้ได้ สองหนึ่งหนึ่ง ตอนท้ายมันจะได้ สิบห้าจุดเจ็ดหก ครับ อย่าพูดง่ายๆก็คือนี่คืออัตราส่วนที่แรงที่สุดของมันในกรณีที่เราเป็นสาย pen แล้วทำค่า pen ได้โบนัสนั่นเองครับ ทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยก็ว่าทำไมต้องบวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำอธิบายตรงนี้นะครับผมขอพูดแบบสั้นๆก็แล้วกันในคลิปนี้นะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับมันเป็นค่าคงที่ที่ผมไปแกะเอามาเรียบร้อยแล้วครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำค่า final ในอัตราส่วนตัวคูณของเราค่า pen เทียบค่าอื่นเนี่ยออกมาได้เท่ากับ สองหนึ่งหนึ่ง ครับผม โดยที่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันครับเพื่อให้อะไรอะไรมันง่ายเพราะวันนี้เราคิดเลขกันมาเยอะแล้วครับให้เป้าหมายครั้งนี้ครับผมมีค่า defense กับ reduction เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเราจะได้ไม่ต้องบวกลบเลขเพิ่มนะครับตัวอย่างที่หนึ่งครับผมอ้างอิงค่าธาตุผมมีธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าใช้สูตรของผมครับ ค่า pen ของผมเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับค่าธาตุบวกกับ ร้อยยี่สิบห้า บวกกับ defense แต่อันนี้ defense ไม่มีก็เป็นศูนย์ครับ ค่าโบครับเท่ากับค่าธาตุบวกค่า reduction reduction เป็นศูนย์ตรงนี้ก็ไม่ต้องบวกครับ ผมจะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาครับผมอยู่ที่ ร้อยห้าสิบห้า ต่อ สามสิบ ต่อ สามสิบ ซึ่งไอ้ ร้อยห้าสิบห้า ตัวเนี้ยมันมีโบนัส เวลาเราคิดโบนัสครับ ค่า effective ของมันจะอยู่ที่ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าแปลง ร้อยหกสิบ สามสิบ สามสิบ มาเป็นตัวคูณครับ มันจะได้เท่ากับ สองจุดหก หนึ่งจุดสาม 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 คูณ สอง ได้ สองจุดหก ใช่ไหมครับ เอาละทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันใช้ได้กับแค่เลขน้อยๆหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเลขเยอะๆมันจะไม่ตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นคงที่อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ มาดูตัวอย่างที่สองกันเลยครับ เอาธาตุแบบที่ตานก็ไม่ทำกัน เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูซิว่ายังจะตรงไหม อัตราส่วนครับมันก็จะกลายเป็นค่าธาตุของผมครับ เก้าร้อย บวกกับค่าคงที่ที่ ร้อยยี่สิบห้า defense ไม่มี reduction ไม่มีที่เหลือก็เป็นต่อ เก้าร้อย ต่อ เก้าร้อย ครับ บวกเปอร์เซ็นต์ให้เสร็จครับ จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปคิดค่า effective pen ของ หนึ่งพันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อ เก้าร้อย ต่อ เก้าร้อย แปลงเปอร์เซ็นต์เป็นตัวคูณครับ เก้าร้อย คือ สิบ หนึ่งพันเก้าร้อย คือ ยี่สิบ ครับ สิบคูณสองได้ ยี่สิบไหมครับ เป็น สอง เท่านะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมคลิปนี้ผมอาจจะอธิบายเยอะอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างยาวนะครับ แต่ว่าผมมีคลิปวิดีโออันนี้ครับ ที่ผมได้ทำการพิสูจเอาไว้แล้วว่า ผมไปแกะไอ้ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยก็ลองไปดูคลิปนั้นต่อได้เลยนะครับ โอเคครับผมเรามาสรุปกันครับในกรณีที่เราจะทำ balance ตัวครับ ตามทฤษฎีในวันนี้ครับที่ผมคำนวณให้เพื่อนๆดูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตามทฤษฎีในวันนี้นะครับสำหรับสาย cri ครับ เราจะอ้างอิงตัวคูณหนึ่งตัวที่ไม่ถูกลดทอนโดยค่าตัวคูณพลังป้องกันของศัตรูอาจจะเป็น cri damage หรือว่าอาจจะเป็นค่าธาตุก็ได้ เพราะว่ามอนไม่มีค่าพลังป้องกันทั้งสองค่านี้เนาะในกรณีที่เราใช้ค่าธาตุเป็นตัวอ้างอิงครับ cri damage จะมีค่าเท่ากับธาตุบวกหนึ่งร้อยขณะที่โบของเราครับจะมีค่าเท่ากับธาตุบวกกับ reduction ของเป้าหมายครับ หรือถ้าเกิดว่าเราจะเอา cri damage เป็นตัวอ้างอิงครับผม ค่าโบของเราครับจะมีค่าเท่ากับ cri damage บวกกับค่า reduction ของเป้าหมายแล้วก็ลบหนึ่งร้อยขณะที่ค่าธาตุจะมีค่าเท่ากับ cri damage ลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เคสต่อมาครับกรณีของสาย pen สาย pen ที่ไม่มีโบนัสนะครับ เราจะใช้ในส่วนของค่าธาตุเป็นตัวอ้างอิง เพราะว่ามอนเนี่ยไม่มีค่ากันธาตุนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะอ้างอิงสูตรนี้ครับผม ค่า pen ของเราจะมีค่าเท่ากับธาตุของเราบวกกับ defense ของเป้าหมาย ขณะที่ค่าโบนัสของเราครับเราจะทำเท่ากับธาตุของเราครับบวกกับ reduction ของเป้าหมาย และเคสต่อไปครับเป็นกรณีของสาย pen ที่ทำค่า pen จนถึงโบนัสแล้ว เจาะเยอะขนาดนี้ครับผมก็ยังใช้ค่าธาตุเป็นค่าอ้างอิงอยู่ดีครับ โดยที่ ค่าเจาะเราครับจะมีค่าเท่ากับธาตุบวกกับค่า defense ของเป้าหมาย บวกกับค่า ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ค่าโบนัสของเราครับจะมีค่าเท่ากับค่าธาตุของเราบวกกับค่า reduction ของเป้าหมายครับ แล้วก็การ balance แบบนี้ครับมันก็จะทำให้เราได้ สอง หนึ่ง หนึ่ง แบบที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เป็นตัวสุดท้ายเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในความเป็นจริงแล้วนะครับ นอกจากทฤษฎีมาแล้วเนี่ย ของที่เราใช้ในตัวครับผม พวกการ์ด พวกออฟแมว อะไรที่มันกินหนึ่งช่องเหมือนกัน มันไม่จำเป็นที่ต้องให้เปอร์เซ็นต์เท่ากันเสมอไปครับ ผมยกตัวอย่างการ์ดในอาวุธครับผม การ์ดธาตุในอาวุธ patch ปัจจุบันครับอันนี้ให้เยอะที่สุดคือ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การ์ด cri damage ครับผมที่เป็นการ์ดฟ้าเยอะที่สุดคือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ด Pen สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับสังเกตว่าพวกเนี้ยมันให้เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันเลย ไม่ใช่แค่นั้นครับผมพวกออฟแมวที่กินหนึ่งช่องเหมือนกันก็อาจจะให้เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันด้วยเช่น ออฟเมอร์กิฟเฟนที่ผมยกให้เพื่อนๆดูนี่ครับได้ค่าโบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าค่า cri damage เนี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้ครับผมทำให้หน้าตา status ของเราเนี่ยตามความเป็นจริงแล้วครับมันจะไม่ได้ออกมาเป็นตามทฤษฎีที่ผมคำนวณให้เพื่อนๆดูในวันนี้เสมอไปนั่นเอง เรามาสรุปปิดท้ายกันเลยดีกว่าครับว่า ทุกการคำนวณที่ผมคิดเลขให้เพื่อนๆดูเนี่ยเนี่ยตกลงแล้วนะมันใช้งานได้จริงไหมแล้วมันคืออะไรครับผมการคำนวณที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูนี้ครับมันคือก้าวแรกครับของการที่คุณจะเริ่ม balance ตัวละครคุณคุณทำของมาถึงจุดๆหนึ่งครับคิดว่าไม่น่าจะมีงบทำต่อแล้วทีเนี้ยมันจะอยู่ในจุดที่คุณจะต้องไปดัดนู่นดัดนี่ถอดนู่นถอดนี่เปลี่ยนแปลงของอะไรนิดหน่อยเพื่อที่จะรีด damage ให้ได้เยอะที่สุด เลขที่ผมคำนวณให้เพื่อนดูวันนี้ครับมันคือเลขในอุดมคติที่คุณควรจะทำให้มันเข้าใกล้ที่สุดแต่ตามความเป็นจริงแล้วอย่างที่บอกไปครับผมของแต่ละอย่างแต่ละช่องไม่ว่าจะเป็นพวกการ์ดหรือออฟเมลเนี่ย มันให้เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันสิ่งต่อไปที่เราจะต้องคิดเป็นก้าวที่สองก็คือเรื่องของ ประสิทธิภาพของของที่เราใช้อะไรก็ตามครับผมในหนึ่งช่องนั้นๆเนี่ยว่ามันให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์เยอะเปอร์เซ็นต์น้อยมีผลอย่างไร ตรงนี้ครับมันก็จะมีผลทำให้ status ของคุณครับมันออกห่างไปจาก status ในอุดมคติของคุณมากขึ้นแต่ว่ามันเป็นวิธีเดียวครับและเป็นวิธีที่ดีที่สุดจากของที่มีในแผ่นณปัจจุบันครับที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยทำ damage ได้มากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับอย่างที่ธาตุเราล้นกันเยอะๆส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เพราะว่าอย่างเช่นคนที่เล่นธาตุดินน้ำลมไฟเนาะการ์ดในประดับเนี่ยมันไม่มีการ์ดตัวคูณอย่างอื่นนะครับที่ให้เปอร์เซ็นต์เยอะแบบหลัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับธาตุ พอธาตุมาให้เยอะมากคุณใส่ธาตุเข้าไปเยอะยังไงมันก็ยังแรงกว่าอยู่ดีครับ วิธีการเทียบตรงนี้เนี่ยผมเรียกมันว่าหลักการเทียบตัวคูณครับโดยที่ผมได้แสดงให้เพื่อนๆดูไปแล้วในคลิปอันนี้นี่เองครับผมแน่นอนครับว่าหลังจากจบคลิปอันนี้ไปแล้วครับก็สามารถไปดูคลิปอันเนี้ยเพิ่มเติมได้นะครับผม สุดท้ายนี่ครับอย่างที่ผมบอกไปค่าอ้างอิงอะไรทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์อะไรที่คุณเอามาอ้างอิงหรือว่าของที่ดีที่สุดในช่องของแต่ละอย่างของคุณไม่ว่าจะเป็นพวกออฟเมลหรือว่าจะเป็นพวกการ์ดอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่น patch ปัจจุบันในเกมครับว่ามันมีทางเลือกอะไรให้เราบ้างหรือแม้กระทั่งงบของเราครับว่าเราเอื้อมถึงของอะไรบ้างเราจำเป็นที่จะต้องรู้ของพวกนี้ก่อนครับเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวอ้างอิงว่าเราจะทำของไปสุดที่ไหนเราจะใช้อะไรบ้างแค่นั้นไม่พอครับผมการที่ผมคิด balance ตัวละครให้เพื่อนๆดูในวันนี้เนี่ย ผมอ้างอิงในส่วนของเป้าหมาย monster หนึ่งตัวซึ่งเป้าหมายที่เราตีแต่ละตัวครับไม่ว่าจะเป็นมอนเป็นบอสหรือว่าเป็นคนเนี่ยค่า status ในส่วนของตัวคูณพลังป้องกันมันไม่เท่ากันเลยครับเพราะฉะนั้นในการใช้งานจริงแล้วนะครับผมหลายๆคนที่ส่งข้อมูลตัวละครมาให้ผม balance ให้หลังไมค์เนี่ย ผมก็จะถามเขากลับไปเป็นคำถามต้นๆแหละครับว่า ตัวนี้เน้นอะไรครับ ทำตัวมาตีมอน ทำตัวมาตีบอสหรือว่าจะลง พี วี พี เป็นหลักเพราะว่าการ balance มันจะไม่เหมือนกันเลยครับผมขึ้นอยู่กับว่าเอาตัวไปทำอะไรนั่นแหละครับมันจะไม่มีเลขอะไร fix ที่ลงตัว สองหนึ่งหนึ่ง ที่เราคุยกันวันนี้ครับผมมันก็อาจจะใช้ได้ในบางกรณีครับผมขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นแบบไหนบางตัวอาจจะใช้ได้บางตัวอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครของเราเนี่ย ใช้ของอะไรในตัวอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามยอดฮิตอีกหนึ่งอันที่หลายๆคนถามเข้ามาครับผม แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยผมต้องมานั่งคิดให้ทุกคนอย่างน้อยๆวันละคนสองคนนะครับ คือ ออฟธาตุจะไปเรียนออฟเพนอวตารเนี่ยดีไหม จะย้ายออฟอินออฟสเตนพอนเทล่าไปเป็นออฟเพนอวตารดีไหม ในส่วนของตรงนี้ครับมันต้องใช้ความเข้าใจในเรื่องของการเทียบตัวคูณที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละ โดยที่มาในลักษณะของ หนึ่ง ช่องออฟแมวครับ หนึ่ง ช่องของเพนพื้นฐานอวตาร ตีแล้วเนี่ยคิดเป็นเพนพื้นฐานออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับธาตุที่มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วในตัวคุณเองเนี่ยมีค่าดังกล่าวทั้งสองค่าอยู่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เอามาเทียบกันว่าอะไรคุ้มหรือไม่คุ้มครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมก็จำเป็นที่จะต้องทำเนื้อหาครอบคลุมในส่วนของค่า penetration พื้นด้วยว่ามันแปลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงครับ วิธีการแปลงของมันเป็นแบบไหนเนาะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ครับผมก็ขออนุญาตเอาไว้พูดถึงในคลิปหน้ากันแล้วกันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดคลิปหน้านะครับก็รบกวนกด subscribe ติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปในวันนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ